กราบสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะวันนี้กับ ลัคกี้ รีเทิร์น นะคนจะมาเล่น Lucky Piggy นะคนด้วยทุนหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับวันนี้จะมาเล่นซื้อ feature นะ โอเคผมจะซื้อไม้ละเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ ไปใส่แล้วไม่พูดเยอะนะครับ <laughs> มาถึงมาไม่ถึงยี่สิบบีผมใส่เลยนะ ทุนพันห้าร้อยนะ ซื้อได้สองครั้งนะสมมติว่าถ้ามันเกลือทั้งสองครั้งเนี่ยก็จะ <laughs> ก็จะฝากเพิ่มอ่ะเออ <laughs> มาดูกัน ถ้าสุดแตกโคตรดีทุกคนสามแสนนะครับ มาดูว่ารอบนี้วันนี้นี่จะมาไหมนะ อืมเอาสิบบาทแล้วตอนนี้ เฮ้ยมา ร้อยเจ็ดสิบนะ เหมือนจะเกลือทุกคนเหมือนจะเจ๊ง เหมือนจะเจ๊งนั่นเลยสามหมุนนะทุกคน โหเจ๊งแน่เลยวะ นี่ชัวร์แล้วครับเจ๊งชัวร์แล้วนะ การันตีเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ปะวะเฮ้ยได้อยู่ดอกนี้ได้อยู่สองร้อยสิบโอเคคืนทุนแล้วครับ คืนทุนแล้วคืนทุนแล้วแต่ว่าจะกำไรเท่าไหร่นะมาดูกัน สองหมุนนะเลยสองหมุนนี่หมุนเนี่ย หมุนเดียวเราคืนทุนแล้วทุกคนดอกเดียวหกร้อยนะครับ ตัวคูณเก้านะได้อยู่นะถ้าตัวแพงลงมาก็อาจจะจ่ายหนักครับเพชรแถวสองมาหน่อยเพื่อน หมุนสุดท้ายทุกคน โอเคเพชรกับกระดิ่งมานะทุกคนห้าร้อยห้าสิบบาทสวยโอเคสวยทุกคนโอเค สามสามร้อยสามสิบบาท ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนรอบนี้กำไรพันหนึ่งเลยนะเปิดแรกมาก็กำไรนะทุกคนหนึ่งพันบาทนะครับ โอเคผมซื้อต่อเลยดีกว่าทุกคน คือผมผมจะไล่ bet ซื้อแบบขยับ bet แม่งเลย ไอเชี่ยตังค์ไม่พอนะครับ <laughs> โอเคซื้อยี่สิบไปได้ ซื้อยี่สิบแทนแล้วกันนะครับ ไป รุย ผมว่าดวงอาจจะมาว่ะช่วงนี้ปลายเดือนนะทุกคน รอลิงรอลิงกระดกกระดกลิ้นทำไมวะ ปลายเดือนนะทุกคน ก็ อาถรรพ์ปลายเดือน พี จี นี่มันแรงนะทุกคน อย่างที่เคยบอกนะครับ พี จี ปลายเดือนแม่งของจริงอ่ะ โอ้ไฟแม่งทำทำกูหน้าเหลืองเลย โอเคไม่เป็นไรช่างมัน คนนี้เหมือนเจ๊งว่ะทุกคน คูณห้าแล้วมาเอาหน่อยมาเพชรหน่อยเพชรเพชร เพชร สี่ร้อยนะเหลือสี่หมื่นนะ โอเคมาสวยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ตอนนี้เราซื้อสองพันนั้นเอ้ยเราซื้อพันห้านะเฮ้ย มีขยี้ตาแป๊บนึงนะ ห้าร้อยยี่สิบคนเปิดนี้เจ๊งนะจะได้แบบแม่งเลย ซื้อเท่าไหร่วะพันห้าโอเคมาซื้อต่อแม่งเลยโอเคถ้าหมดเดี๋ยวผมไปฝากเพิ่มนะทุกคน เราจะขยับ bet ขึ้นเรื่อยๆนะเราจะไม่มีทางซื้อ bet ที่มันถูกกว่าเดิมแน่นอนนะวันนี้มาในเต็มขยับ bet นะทุกคน โอ้มาถึงเต็มแผงทุกคนแต่ไม่มีตัวคูณน่าจะได้ว่ะ มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยทุกคน Lucky Piggy เนี่ยส่วนส่วนใหญ่นะ ตัวแพงแบบเต็มแผงเนี่ยมันชอบมา มันชอบมาแบบ ตัวคูณน้อยๆนะคนโคตรเสียดายเลย เปิดนี้เหมือนจะเจ๊งนะเชื่อเหมือนได้ฝากเพิ่มมาทุกคน <laughs> เหมือนจะเจ๊งเลย โอ้ยกู มันจะเจ๊งเลยว่ะ โอเคได้อยู่ดอกนี้ อย่างน้อยก็ไม่เจ๊งนะอย่างน้อยก็ไปซื้อไม้ห้าร้อยได้นะทุกคน โอเค <laughs> ทำใจรอแล้วทุกคนเนี่ยเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มองอนาคตอะทุกคนต้องออก มองไว้ถ้ามันเจ๊งเราทำไงนะ เปิดนี้ก็เหมือนจะเจ๊งนะทุกคนเลยสองหมดนะ เนี่ยหมดสุดท้ายละคูณแปด นี่ไงเจ๊งจริงด้วยทุกคน เชี่ยเอ้ยกู แปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะโอเค เชี่ยเราขอเราขอเป็ดมือสิบทีแล้ว ขอลองเบ็ดมือสักหนึ่งร้อยนะยี่สิบแล้วนะ เฮ้ยจะเข้าเหรอ เข้าไปเก็บป่ะล่ะจะเข้าป่ะล่ะเข้าว่ะเชื่อทุกคน โอ้โหดีนะดีนะผมมาเบ็ดมืออะ ซื้ออาจจะหมดแล้วแบบอาจจะเจ๊งเลยนะรอบนี้อาจจะแบบ ถึงรอบนี้เข้าฟรีแต่มันเจ๊งเดี๋ยวเราไปซื้ออีกรอบนึงได้นะ โอ้โหเชื่อไม่น่าพูดเลยแม่งน่าจะเจ๊งหมดทุกคนดูดิ จ่ายมาหกบาทเองทุกคน จะโคตรเกลือเลย เจ๊งทุกคนเชื่อเข้าไปเกมสิบบาทจ่ายละสามสิบบาทนะผม จะหลุดทุกคนเชื่อมทำได้ไง ขอเป็นมือสักหน่อย พันห้าทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ไปแล้วนะ ตามอยู่หกร้อยนะทุกคน ลองเบ็ดมือด้วยเผื่อจะแตกดีนะ โอ้ยไหลปะไหลปะตัวเอมา โอ้ยตัวคิวตัวคิวทุกคนตัวคิวเต็มแผงหกสิบหก สวยสวยวายมาอีกปะวายวายวายอุ้ยเพชรเพชรเพชรหน่อยเพชรหน่อย เพชรหน่อยเพื่อนเพชรหน่อยหุ้ยสวยสวยขาดวายตัวเดียวทุกคนเข้าไปเกมแล้ว ขาดวายตัวเดียวขาดวายตัวเดียว นี่ลงสองช่องจะจะลงปะ ไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหลหน้าพันไหลหน้าแปดร้อยทุกคน เชี่ย <laughs> โอเคมา ซื้อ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 เลย ซื้อเลย มา ขอสักทีแล้วกันวะ ไม้พันห้าเนี่ย แก้ตัวครับทุกคนมา โอ้โหเฮีย เจ๊งแน่เลยกูว่า เจ๊งชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยสวยนะเราหมดเพิ่มมาแล้วทุกคน โอเคครับเงินคูณสามนะดอกนี้สามร้อยสิบบาท โอ้ยเพชรตอนนี้วายเยอะนะทุกคน มีสิทธิ์ comeback บวกกำไรด้วยนะ เราตามอยู่ประมาณแปดร้อยนะทุกคนตอนนี้ ถึงจะเท่าทุนนะทุกคนพันห้าร้อยหมดมาตอนนี้มันอยู่ แปดร้อยห้าสิบ เหลือห้าหมุนครับทุกคน เก็บค้างครับ เอาเฮ้ยเพื่อน โอเคเพชรเลมอนเพชรเลมอนดอกนี้กำไรแล้วเก้าร้อยสวย โอเค ร้อยแปดสิบสวยโอเคมา ร้อยสี่สิบเชอรี่โอ้ยเพชรมาอีกว่ะสวยสวยสวยแปดร้อยดอกนี้เชอรี่เชอรี่ไม่เป็นไรตัวคิวมาแทนก่อนแปดสิบขอเชอรี่หน่อยเพื่อนเชอรี่รออยู่โอ้โห เสียดายเสียดาย ตอนนี้ไหลอยู่นะทุกคนสองพันหนึ่งร้อยสิบบาทนะทุกคนใช้ได้ใช้ได้ สามบนสุดท้ายทุกคน มาตอนนี้กำไรนะผมไม่ซื้อต่อนะ <laughs> ไม่ซื้อแล้วนะทุกคนกำไรนะ เหมือนจะยากนะทุกคนวันนี้แอบยากนะ สองพันหกร้อยเก้าสิบนะตีเป็นสองพันเจ็ดแล้วกันนะเท่ากับว่าเราบวกมาประมาณ พันสองนะคนโอเคเดี๋ยวลอง bet ยี่สิบดูนะเผื่อเข้านะ bet ตัดเศษสักแปดร้อยดีกว่า <laughs> เศษแปดร้อยเฮีย เศษแพงไปปะวะเพื่อน เอาไหลไหลไหลมาดิลองไหลดูดิโอ้ยเพชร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  เก้าร้อยเก้าสิบไอ้เชี่ยเพชรแม่ง โอ้โห คนถ้าเพชรมาช้ากว่านี้นะแบบตอนที่ตกมันเยอะๆนะ แตกหนักกว่าฟรีเกมทุกคนผมบอกเลย ดอกนี้ครับหนึ่งพันห้าสิบเจ็ดบาทนะโอเค ใช้ได้ใช้ได้ไป ถ้ามันสามพันแปดร้อยทั่วแล้วกัน อุ้ยโอเคสามพันแปดระบบมาเท่าไหร่แล้ววะสองพันสามร้อยทุกคน เอาระบบมาสองพันสามนะวันนี้โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับเจอใหม่คลิปหน้านะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนแล้วก็มีช่องสำรองนะคน Lucky Slot เอ็กซ์ หนึ่งนะไปดูได้นะเป็นเกม Sweet Bonanza นะแล้วก็ Lucky Return วี สาม นะเป็นค่ายคาสิโน Evolution Gaming ครับ ก็ไปกดติดตามทิ้งไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะ ถ้าใครอยากลองเล่นตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะไปลองเล่นกันดูนะ คลิปนี้ประมาณนี้นะไปแล้วบ๊ายบาย